ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง เดินทางที่จะไป สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราก็จะเห็นป้ายอยู่ข้างหน้าบอกเป็นช่วงๆไว้นะครับว่าสุวรรณภูมิดิ่งตรงไปอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าคนเคยมาก็จะเข้าใจนะครับผมก็จะอัดให้เป็น คืออัดให้ดูเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าบางทีจะอัดตลอดไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียเวลาและยาวเกินนะครับ ก็จะให้ท่านได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะพูดเฉพาะเป็นบางช่วงที่มีป้ายบอกเป็นสัญลักษณ์แบบสำคัญนะครับผม ถนนใหญ่ๆโดยส่วนมากแล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางครับเพื่อไม่ให้เป็นการหลงสำหรับคนที่ขับมานะครับถ้าใครอ่านภาษาไทยออกก็โอเคแล้วครับคงจะไม่หลงแต่ถ้า อ่านไม่ออกก็พยายามสังเกตป้ายและสังเกต ช่องทางเลนให้ดีนะครับถ้าเข้าผิดหรือวิ่งเลนผิดก็อาจจะคล้ายๆกับไป คล้ายๆกับจะไปสนามบินดอนเมืองนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องของเลนเนี่ยมันสำคัญมาก วิ่งรถเยอะเนี่ยถ้าเราเข้าเลนผิดก็จะมีปัญหาทันทีเห็นไหมครับป้ายก็จะบอกตลอดว่าสนามบินอยู่ทางขวามือนะครับเขาก็จะบอกอยู่ตลอดเวลา ว่าอีกประมาณกี่กิโลจะถึงประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้างหน้าเมื่อถึง จะใกล้เมื่อใกล้จะถึงนะครับก็จะมีป้ายบอกแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับเช่นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชลบุรีไปทางเดียวกันตรงไปเลยซ้ายก็เป็นบางปะอินและบางนานะครับเราก็พยายาม ชิดตามป้ายที่เขาให้เขตในเลนของเรามาแล้วก็วิ่งไปตามเลนที่เขาบอกนี่แหละครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะหลงทางแล้วก็จะออกไปทางผิดได้นะครับก็ต้องศึกษาเรื่องเลนให้ดีพูดง่ายว่าสังเกตเรื่องเลนและเรื่องป้ายให้ดีและอย่าเข้าผิดเลนนะครับ ยิ่งใกล้แค่ไหนนะครับป้ายก็ยิ่งใหญ่แล้วก็พยายามจะบอกอยู่ตลอดเวลาว่านี่นะ ไปทางนี้ไปทางนี้นะป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับป้ายจะบอกไปทางถนนกาญจนาภิเษกบางปะอินบางนาไปทางซ้ายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชลบุรีดิ่งตรงไปข้างหน้าอะไรแบบนี้เราก็ต้องวิ่งวิ่งไปตามป้ายนี่แหละครับผม จี พี เอส ก็ดูได้ครับแต่อย่าดูบ่อยบางทีมันอาจจะทำให้เราหลงทางได้บางทีมันพยายามจะหาทางลัดให้เราสุดท้ายแทนที่จะได้ทางที่ใกล้ที่สุดอาจจะเป็นทางที่อ้อมที่สุดก็ได้นะครับอันนี้คือบอกไปนะครับไม่ใช่ว่า จี พี เอส ไม่ดีถ้าใช้เป็นเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ถ้าเข้าใจ สมองกลของมันจะรู้ว่า จี พี เอส เนี่ยก็ฉลาดพอสมควรในการที่จะคำนวณทางใกล้หรือไกลให้เราแต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้เป็นไหมแค่นั้นเองแหละครับ เวลาที่เราเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองน่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆเพราะว่ารถติดหนักมากช่วงเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังเลิกงานนะครับส่วนช่วงเช้าก็เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังจะไปทำงานแล้วก็จะพากันรุมเดินทางพากันตะลุมบอลที่จะไปให้ได้แล้วก็ไม่เกรงใจกันอย่าแย่งทางกันไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการขับรถในกรุงเทพหรือจะไปสนามบินเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆโดยเฉพาะคนที่ทำงานพนักงานบริษัทหรืออะไรก็ตาม การเผื่อเวลานี่สำคัญที่สุดนะครับบวกลบคูณหารให้ดีบางทีขนาดเผื่อไปแล้วตั้งสี่ สาม สี่ชั่วโมงยังไม่พอเพราะว่าบางทีรถติดมีอุบัติเหตุก็มีอันนี้คือพูดให้ฟังเพราะว่าคนที่อยู่กรุงเทพประจำจะเข้าใจดีแต่สำหรับผมนี่ก็ไม่ค่อยได้เข้านานๆเข้าทีอย่างเงี้ยผมก็แค่พูดให้ฟังนะครับก็ไม่มีอะไรมาก หลายสิ่งหลายอย่างเหตุปัจจัยหลายส่วนนะครับที่ทำให้คนเราตกเครื่องนะครับก็คือหนึ่งรถติดแล้วก็ฝนตกรถต่างคนต่างขับช้าเพราะว่าต้องระมัดระวังถนนลื่นอะไรจะขับเร็วก็ไม่ได้ต่อให้เป็นถนนทางด่วนก็ต้องขับช้าพอสมควรเพราะยิ่งรถเยอะๆหรือบางทีข้างหน้าเบรกกระทันหันเราอาจจะเบรกไม่ทัน มองซ้ายมองขวามองกระจกหลังมองกระจกข้างให้ดีเพราะบางทีมันจะมีรถเฉียวหรือรถ วิ่งแบบไม่ดูเราก็มีนะครับถึงเราจะระมัดระวังแล้วเราก็ต้องเข้าใจนะว่าคนอื่นอาจจะไม่ระวังเหมือนเรานะครับอันนี้ประมาณนี้ครับถ้าขับรถ บนทางด่วนหรือถนนในกรุงเทพนะครับ นี่นะครับทางขวามือเขาก็จะบอกว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ Airport หกกิโลเมตรนะครับ ในป้ายก็บอกว่าหกกิโลเมตรแต่ในความเป็นจริงอาจจะไกลกว่านั้นก็ได้ก็อยู่ที่ว่า เราจะกะเอาแล้วกันเพราะว่าบางทีป้ายเขาก็กะเอาไม่ต่างอะไรจากเรานี่หรอกนะครับก็ ขับไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามระมัดระวังแล้วก็ดูซ้ายดูขวาให้ดีอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของเส้นนี้ อาจจะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่วิ่งมาจากกรุงเทพเพื่อจะไปสนามบินสุวรรณภูมิส่วนใครที่มาจากภาคอีสานก็จะวิ่งมาจากทางวังน้อยอยุธยามาทางชลบุรีแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะเป็นทางด่วนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำครับผมก็ไม่ได้เก่งเพียงแค่พูดให้ฟังว่ามันขับแบบนี้มาทางแบบนี้อย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็พูดให้ฟังเท่านั้นไม่ได้เก่งอะไรนะครับผม ทีนี้ในป้ายก็จะบอกให้เราชิดซ้ายนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิก็พยายามดูป้ายให้ดีนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในช่องให้ถูกต้องนะครับไม่งั้นเราอาจจะ เข้าสนามบินผิดก็ได้นะครับ เราจะเห็นป้ายอยู่ตลอดทางนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเส้นนี้คือการที่เราจะไปสนามบินสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นเราต้องดูช่องให้ดีนะครับป้ายเยอะแยะเต็มไปหมดถ้าเกิดว่าเรามองผิดหรือเข้าเลนผิด ก็อาจจะทำให้เราเข้าสนามบินผิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ป้ายก็จะมีให้ต่อเนื่องเราต้องสังเกตให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะไปทางไหนก็ได้ ในเรื่องของเลนแล้วก็ทางที่เราจะไปก็ต้องดูให้ดีไม่งั้นถ้าเราเข้าเลนผิดเข้าทางผิดก็จะต้องอ้อมไปไกลอีกนะครับ ในส่วนตรงนี้ทางก็จะแดงหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้เรา ขับเร็วต้องขับช้าๆระมัดระวังก็มีหลายคันที่ขับมาทางนี้เนี่ยหลุดหลุดโค้งประจำนะครับอันนี้ก็ พูดให้ฟังเพราะว่าบางทีหลายคนที่มาสนามบินสุวรรณภูมิก็มักจะไม่เข้าใจและก็ไม่ระวังนะครับแต่โดยส่วนมากก็มากันบ่อยก็จะเข้าใจก็ระวังกันทั้งนั้นแหละนะครับ เราก็ขับช้าๆพอประมาณพอเลี้ยวได้อะไรได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะวิ่งไปตามถนนเส้นนี้ไปก่อนนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วแหละแต่ว่าเราต้องวิ่งไปตามเส้นที่เขาแนะนำก่อนนะครับ ป้ายก็จะบอกว่าอาคารผู้โดยสารเราก็วิ่งตรงไปข้างหน้าข้างหน้าก็คือสนามบินท่าอากาศท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับพอดี <laughs> ต้องขับรถด้วยดู รถด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องพยายามเช็คดูให้ดีนะครับเวลาวิ่งไป ในส่วนของป้ายนะครับเขาก็จะบอกว่าอาคารผู้โดยสารเลี้ยวซ้ายนะครับ และก็ตรงไปคืออาคารจอดรถสำหรับเราจะมาส่งผู้โดยสารขาออกนะครับ ขาออกนะครับ ก็ให้ไปบนชั้นสี่นะครับ มันก็จะมีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นข้างหน้านี้เขาก็บอกว่าขาออกอาคารผู้โดยสารขาออกขาเข้าเห็นไหมครับ เราก็พยายามดูป้ายให้ดีนะครับ อย่าเข้าผิดเลนนะครับ ในเรื่องของการวิ่งบนถนนเส้นนี้เพื่อไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ทางขวามือก็จะเป็นอาคารสำนักงานจอดอาคารจอดรถหรืออาคารชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้างหน้าเขาก็บอกนะครับ ชัดเจนว่าขาออกขาเข้าอาคารผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ก็วิ่งไปก่อนพยายามดูป้ายให้ดีนะครับ ก็จะมีบอกว่าผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาเข้านะครับ ถ้าเราจะมาส่งผู้โดยสารเราก็ควรวิ่ง ไปทางผู้โดยสารขาออกนะครับ ส่วนทางขวาก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้า สมมติว่าเราจะมารับผู้โดยสารนะครับ นี่เราก็วิ่งไปทางนี้ก่อน นะครับ ป้ายก็จะบอกนะครับว่ารถส่วนบุคคลรถบัสและรถลิมูซีนนะครับ แล้วก็ส่วนทางขวาก็จะเป็นรถรับจ้างสาธารณะทั่วไปนะครับ เราก็ชิดทางซ้ายมาเพื่อวิ่งไปทางนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะมาส่งผู้โดยสารนะ อันนี้คือผมบอกให้เข้าใจ นี่บนชั้นสี่นะครับ มาส่งผู้โดยสารชั้นสี่นะครับ เราก็จะเห็นว่ารถเยอะมากนะครับ บางทีเขาก็ชอบเดินทางช่วงเช้ากับช่วงเย็น สมมติว่าทุกท่านจะมา ส่งผู้โดยสารก็แนะนำให้ หาที่จอดทางซ้ายตรงไหนก็ได้ที่มันว่าง รีบจอดแล้วก็รีบส่ง แล้วก็ก็ไม่ต้องรีบมาก คือเท่าที่เราจะพอทำได้ก็คืออย่าให้ มีปัญหากับคนที่เขามาข้างหลัง เวลาเขามาเขาก็อาจจะหงุดหงิดเพราะว่าเราทำช้าอะไรช้าอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่เราจะจอดช่องไหนก็ได้เพื่อที่จะส่งผู้โดยสารนี่ในส่วนของขาออกนะครับ บางทีเขาก็มารับกันชั้นสี่ก็มีนะครับ ในในส่วนนี้ก็มีนะครับ แต่โดยส่วนมากเขาก็จะไปรับชั้นสองกับชั้นหนึ่งอันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับ ชั้นบนเนี่ยเป็นที่ส่งผู้โดยสารก็จะวุ่นวายนะครับ เพราะว่าบางคนต่างก็จะมาส่งผู้โดยสารเหมือนกัน นะครับ ก็จะแย่งทางแย่งเลนกันไป สำหรับเราไม่รีบก็พยายามขับช้าๆไปแล้วก็ ดูนั่นดูนี่เป็นการเรียนรู้ไปนะครับผม อันนี้ในส่วนของชั้นสี่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้าเราจะมารับผู้โดยสาร ถ้าเราจะนัดอยู่ชั้นสี่ก็ได้นะครับ แต่เราต้องนัดกับเขาว่ารออยู่ประตูไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะจอดนานไม่ได้นะครับ เส้นนี้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้องไปต่อเนื่อง ไม่งั้นรถจะติด แล้วก็จะทำให้จราจรติดขัด ต้องเข้าใจนะครับ ในส่วนของการที่จะมารับหรือส่งนะครับผม แต่ถ้าจะมารับจริงๆก็ แนะนำให้ไปชั้นสองหรือชั้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ชั้นสี่นี่คือสำหรับส่งอย่างเดียวนะครับส่งผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องภายในประเทศหรือ ระหว่างประเทศนะครับ สมมติว่าสมมติว่าเรามาส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับเราก็ วิ่งตรงไปข้างหน้าเลยนะครับ วิ่งตรงไปข้างหน้าเพื่อที่จะ สมมติว่า สมมติว่าเราต้องไปรับผู้โดยสารใช่ไหมเราเราออกจากตรงนี้เราก็วิ่งตรงไปข้างหน้าก็ วิ่งไปตามป้ายตามที่เขาบอกนั่นแหละครับเพื่อที่จะ ไปรับผู้โดยสารชั้นสองหรือชั้นหนึ่งนะครับในส่วนนี้ แต่ถ้าไม่มีเราก็กลับได้เลยในส่วนนี้นะครับอันนี้คือแนะนำให้รู้ให้ทราบนะครับในส่วนของการเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ก็ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็สามารถนะครับออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าจะไปทาง ผู้โดยสารขาเข้าก็จะไปรับผู้โดยสารอะไรประมาณนี้เราก็ต้อง วิ่งไปชั้นสองหรือชั้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับตีไฟเลี้ยวให้ดีในการขับแต่ละครั้ง อันนี้เราก็ออกนะครับไปสมมติว่าเราจำเป็นจะต้อง เลี้ยวไปที่ ผู้โดยสารขาเข้านะครับเพื่อที่จะไปรับผู้โดยสารเราก็ตามนี้นะครับ ก็ให้ วิ่งไปแล้วพยายามดูป้ายให้ดีนะครับพยายามดูป้าย มันจะมีป้ายบอกอยู่สองอย่างนะครับก็คือทางออกและอาคารจอดรถถ้าเราจะวนไปที่ อาคารผู้โดยสารก็พยายามให้อยู่ในเลนของอาคารจอดรถนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับผม นะครับอาคารผู้โดยสารจอดรถเห็นไหมครับข้างหน้า เราก็วิ่งตามนี้แหละครับผม อาคารผู้โดยสารอาคารจอดรถโรงแรมนะครับเราก็วิ่งไปตามนี้เลย เห็นไหมครับ เราก็จะ เห็นป้ายต้องเข้าให้ทันนะครับ ทางเข้าอาคารจอดรถแต่ เราไปทางนี้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือ น่าจะเป็น ชั้นหนึ่งนะครับที่เราเห็นข้างหน้านะครับ เราจะไปที่อาคารสำนักงานและอาคาร จอดรถและก็ เรียกง่ายว่าอาคารชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อที่จะไปรับ ผู้โดยสารในส่วนของชั้นหนึ่งแล้วก็ อาคารจอดรถนะครับ แล้วก็วิ่งไปตามป้ายนี่แหละครับก็ต้องพยายามสังเกตให้ดีบางทีผมเองก็สับสนเหมือนกันนะเพราะว่าป้ายมันสลับซับซ้อนไปมานะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะว่า ก็ต้องวิ่งไปตามที่เขาบอกนะครับทางขวาก็จะเป็นอาคารจอดรถนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ชานชาลาชั้นหนึ่งห้องรับรองพิเศษกับโรงแรมอาคารจอดรถชั้นหนึ่งลานจอดรถอาคารสำนักงาน เราก็ วิ่งไปทาง ตรงกับเขานี่แหละครับชานชาลานะครับ ก็ต้องพยายามดูด้วยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนเลนอะไรนะครับ ต้องระวังนิดนึง แล้วเราก็วิ่งไปตามนี้เลยอันนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งที่จะมารับนะครับ ว่าอยู่ที่ว่าเราจะนัดผู้โดยสารไว้ที่ชั้นไหนนะครับ ถ้าเรานัดไว้ชั้นหนึ่งเราก็มารับที่ชั้นหนึ่งแต่ถ้า นัดไว้ที่ชั้นสองเราก็ไปหากันที่ชั้นสองนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับผม เราจะเห็นว่า รถเยอะมากนะครับ ก็คงจะมารอรับผู้โดยสารนั่นแหละครับชั้นหนึ่ง เราก็ต้องเข้าใจนะว่าเราต้องไหวพริบและสายตาต้องรวดเร็วพอสมควรนะครับ หลายๆอย่างก็จะเปลี่ยนไปเยอะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ สองสามปีก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ว่า จะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะดูวุ่นวุ่นเละเทะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็เป็นระเบียบอยู่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่เคยมาก็อาจจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายไปหมด แต่ก็พยายามวิ่งไปตามที่เราวิ่งได้นะครับบางทีบางช่องเขาก็ไม่ให้เราวิ่งนะเราต้องเข้าใจว่าเราต้องวิ่งใน ในเลนที่เราวิ่งได้นะครับอย่าไปวิ่งมั่วตัวนะครับในส่วนนี้เราต้องเข้าใจนะครับ ในชานชาลาข้างในโดยส่วนมากเขาจะไม่ให้ รถอย่างเราเนี่ยเข้าไปรถธรรมดาส่วนบุคคลนะครับเขาจะให้แต่รถรับจ้างทั่วไปแล้วก็รถแท็กซี่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องวิ่งให้ถูกเลนนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาเห็นไหมครับ พวกเราก็จะไปทาง ขวาแทนนะครับ นี่นะครับ ป้ายเขาก็จะบอกว่าแท็กซี่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับอย่ามาเส้นนี้ แต่ถ้าเราเป็นรถส่วนบุคคลเราก็วิ่งตามนี้นะครับ ทางซ้ายมือเราก็จะเห็นว่าเขาไม่อนุญาตนะครับรถส่วนบุคคลเขาจะให้แท็กซี่แล้วก็ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นพวกแกร็บอะไรนี่นะครับ โดยส่วนมากแล้วถ้าเราจะมารับชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมา เราก็ต้องโทรบอกนัดกับผู้โดยสารที่เราจะมารับว่านะอยู่จุดนี้นะ อยู่ข้างนอกเพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้ต้องจอดรอข้างนอกอะไรประมาณนี้เราจะเห็นว่ารถหลายคันจอดอยู่ข้างนอกเพื่อรอรับผู้โดยสารเพราะว่าเขาเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าการมาที่อาคารชั้นหนึ่งในการที่จะมารับผู้โดยสารเราก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องรอข้างนอกมันมันไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับ เราก็พยายามนิดนึงต้องความทำความเข้าใจสมมติว่าเราจอดอยู่ตรงนี้เราก็พยายามโทรบอกแล้วกันว่า กับผู้โดยสารคนอื่นว่าเออรออยู่ตรงนี้นะจุดนี้นะก็มารอมาพบกันตรงนี้แล้วขึ้นรถตรงนี้ นะครับ ที่ทุกท่านเห็นจอดจอดอยู่นั่นนะอาจจะเป็นรถส่วนบุคคลก็จริงแต่เขาจองนะครับ เขาไม่ได้มั่วตัวมานะครับเขาจองกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าอยากให้ทราบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ จองแล้วก็อาจจะเสียค่าจอดด้วยนะครับในส่วนนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่าผู้คนจะวุ่นๆกันหน่อยนะครับดูนะครับ นี่ก็เขาก็มารับผู้โดยสารของเขานะครับส่วนทางนี้ก็น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูก่อน ทางนี้น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่เขา มารอรับเป็นรถบัสคันใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเราก็มารับญาติหรือคนรู้จักอะไรก็ต้องมาตามนี้นะครับ ที่จริงตรงนี้จะจอดรอได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามันก็เขาก็ไม่อยากให้จอดเพราะว่ากลัวรถติดเหมือนกันสมมติว่ามีคนอื่นเขาอยากจะจอดเหมือนอย่างกับเราเนี่ยอาจจะทำให้จราจรติดขัดได้ นะครับ แต่ถ้าเรานัดไปแล้วมาประมาณนี้อย่างนี้เราก็ต้องมารอตรงนี้เพื่อที่จะให้เขามาให้ถึงเพื่อจะได้พาขึ้นรถอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเรารับผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ ในทางขาเข้าเราก็ วิ่งออกไปได้เลยนะครับสมมติว่า เราจะต้องไปรับผู้โดยสาร ขาเข้าชั้นสองอันนี้ชั้นหนึ่งนะครับจะมีชั้นสองอีกเราก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็ดูระมัดระวังในการขับด้วยเพราะว่ารถมีหลายชนิดวิ่งมาต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผม ในส่วนของชั้นหนึ่งสมมติว่าเราได้ลูกค้าหรือว่าได้รับผู้โดยสารแล้วเราก็วิ่งไปตามทางของเขาเลยตามนี้นะครับวิ่งไปตามรถคันดำข้างหน้านี่แหละ เพื่อที่จะ ทางออกเพื่อที่จะไปทางออกนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ ดูทางให้ดี ก็อัดคลิปเอาไว้ก็เพื่อให้เป็น คลิปสำหรับการเรียนรู้ในการเดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็อัดไว้ให้เป็นวิทยาทานไปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้หรือรู้แล้วก็ ดูเพิ่มอีกก็ได้หรือไม่อยากดูก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอยู่ที่ว่าใครจะดูไม่ดูกันแล้วแต่นะครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจจะอัดคลิปเพื่อที่จะให้ได้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปตามนี้นะครับผมมันจะมีทางบอกอยู่แล้วว่าให้ไปทางไหน นะครับ เราก็จะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ไป อาคารจอดรถก็คือเราก็จะวนไปที่ชั้นสองนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเรายังไม่ออกเราก็วนไปที่ชั้นสองหรือ ทางนี้ก็เป็น ทางหนึ่งที่สามารถออกได้เช่นเดียวกันแต่สามารถไม่นิยมน่าจะไปวิ่งไปทางซ้ายทางโน้นแทนนะครับแต่นี่คือเราจะไปอาคารจอดรถ เราก็จะวนไปอีกที่หนึ่งนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับในเรื่องของการวิ่งนะครับมีป้ายตอนนี้เขาออกได้ครับเขาก็บอกอยู่ว่าอาคารจอดรถและก็สำนักงานทางออกก็ใช่ อยู่ที่ว่าเราจะดูทางให้ดีนะครับถ้าดูทางไม่ออกดูทางไม่เข้าใจก็อาจจะหลงได้นะครับก็ต้องดูกันให้ดีๆหน่อย นะครับ แล้วก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆตามเส้นของเรานะครับ ทีนี้มันก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า ทางออกนั่นคือเราจะออกไปจากสนามบินแต่ถ้าอาคารผู้โดยสารคือเราจะต้องวิ่งไปอีกรอบหนึ่งเพื่อวนไปที่ชั้นสองในการที่จะรับผู้โดยสารนะครับถ้าเรานัดไปที่ นี่ชิดขวานะครับเพื่อที่จะไปทางอาคารผู้โดยสารทางซ้ายคือออกนะครับอันนี้คือเราวิ่งเพื่อที่จะไป อาคารผู้โดยสารอีกรอบมันจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสี่นะครับหรืออาจจะมีชั้นสามด้วยก็โดยส่วนมากก็จะรับชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ส่งไปชั้นสี่นะครับแต่นี้ผมก็ วนใหม่รอบเพื่อที่จะไปชั้นสองนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าจุดไหนเป็นยังไงก็จะได้เข้าใจกันนะครับผม ก็พยายามดูรถด้วยนะครับทางซ้ายรถอาจจะมาเร็วนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง ครับก็ต้อง ครับ ข้างหน้าก็จะมีป้ายบอกว่าอาคารผู้โดยสารผู้โดยสารนะครับขาออกผู้โดยสารขาเข้าเราก็ ชิดขวานะครับพยายามชิดขวาแล้วก็วิ่งไปตาม จุดที่เขาบอกนี้นะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารขาออกก็ชั้นสี่นั่นแหละครับแต่ส่วน ผู้โดยสารขาเข้าก็จะเป็น ทางนี้นะครับเราก็วิ่งไปทางนี้แทนนะครับ ที่ให้อาจให้ดูทุกคนจะได้เข้าใจว่ามา สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเข้ายังไงตรงไหนยังไงแบบไหนจะได้เข้าใจกันนะครับมันอาจจะดูสลับซับซ้อนแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับคนที่จะมานะครับถ้าเรียนรู้ก็เข้าใจกันทั้งนั้นแหละครับผม ป้ายข้างบนเขาก็บอกว่ารถเวียนรถรับจ้างรถส่วนบุคคลก็ทางขวานะครับทางที่เรากำลังวิ่งนี่แหละครับรถส่วนบุคคลรถรับลูกเรือรถอื่นๆนะก็จะให้วิ่งทางนี้นะครับ ก็พยายามดูนะครับผม ครับ จุดนี้แหละครับที่เขาจะมารับผู้โดยสารขาเข้ากันนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า คือจุดนี้นะครับ มันก็จะมีประตูบอกเช่นเดียวกันนะครับว่า ประตูหนึ่งประตูสองประตูสามนะครับสำหรับคนที่จะมารับผู้โดยสารนะก็ ให้พวกเราได้เรียนรู้ไว้นะครับแต่ผมก็อัดไว้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเพื่อจะได้เข้าใจกันว่าเราควรจะทำยังไงกันนะครับ เวลาขับรถมาควรที่จะเรียนรู้ยังไงแบบไหนก็จะได้เข้าใจกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่รับผู้โดยสารนะครับชั้นสองนะครับโดยส่วนมากเขาก็จะมารับกันที่ชั้นสองส่วนชั้นหนึ่งก็จะเป็นรถ รับจ้างรถแท็กซี่รถอะไรที่เป็นระบบของเขานะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็น รับผู้โดยสารทั่วไปที่เป็นมาด้วยรถส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็จะมีป้ายบอกว่าทางเข้าหนึ่งทางเข้าสองทางเข้าสามสี่ห้าหกเราจะรับ ช่องไหนทางไหนป้ายไหนเราก็นัดกับ คนที่เราจะมารับได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้อง ถามนะครับถ้าไม่ถามเราก็จอดไม่ได้นะครับเส้นทางอาจจะดูสลับซับซ้อนและยุ่งยากที่จริงถ้าเราศึกษาดีๆก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็พิจารณาดูนะครับผม นี่คือ อาคารชั้นสองสำหรับ ผู้ที่จะมารับผู้โดยสารนะครับ ยังยุ่งๆเลยนะครับแสดงว่ารถที่เขามาเนี่ยก็มาเยอะนี่ที่เห็นมาเยอะๆนี่คือเขาก็มารับผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรนะครับส่วนชั้นสี่ชั้นบนนะ ชั้นบนนะก็รถก็เยอะเหมือนกันนะคนก็จะมารถก็จะเต็มเหมือนกันแบบนี้แหละครับก็ให้เข้าใจว่าคนโดยส่วนมากก็จะนิยมเดินทางช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็ช่วงกลางวันก็มีแต่ช่วงบ่ายช่วงสายนี่อาจจะน้อยลงนะครับ นี่คือวิถีของคนที่เขามาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็อยากให้เข้าใจที่จริงผมก็ไม่ได้เก่งนะผมก็มาศึกษาดูเหมือนกันนะครับในช่วงที่ทำงานอยู่นะครับ ในส่วนของทางม้าลายเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาต่อแถวเขาอยู่ก็ต้องเว้นเว้นระยะให้เขาได้เดินให้ได้นะครับอย่าไปจอดคร่อมเหมือนรถทางขวามือผมนี่คือทำผิดนะครับไม่ถูกต้องเพราะว่าเราต้องมีมารยาทในการขับเพราะว่าเป็นทางที่เขาสำหรับเดินนะครับแต่ถ้า เราเข้าใจแล้วเราก็ ก็ไม่ควรทำนะครับแต่ถ้ามันสุดวิสัยรถมันติดมันจำเป็นเราก็คร่อมไม่ได้แต่คร่อมอย่าคร่อมนานเพราะมันจะติดปัญหาเรื่องการเดินของคนที่เขาสัญจรไปมาข้างหน้าของทางม้าลายนะครับอันนี้ก็พูดให้เข้าใจนะครับผม สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นสนามบิน ที่สร้างที่หลังดอนเมือง และก็อาจจะยิ่งใหญ่กว่าและก็เป็น อันดับต้นๆของโลกไม่ไม่ไม่เชิงว่าต้นๆนะก็ถือว่าเป็นสนามบินที่ดีพอสมควรและก็ดีมากนะครับเพราะว่าสร้างแล้วก็เป็นระบบระเบียบดี นะครับ ทีนี้เราก็พยายามเบี่ยงขวาเพื่อที่จะ ออกสมมติว่า เรามา มารับผู้โดยสารแล้วที่เรานัดเอาไว้ นะครับ เราก็ ออก ไปได้เลยนะครับผม ก็ตามทางข้างหน้าที่ผมที่เห็นข้างหน้านั่นแหละครับก็วิ่งไปตามทางนี่แหละปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ก็ไม่ต้องเกิดว่าหรอกครับก็คลิปนี้ก็ก็ให้จบเพียงแค่ชั้นสองนี่แหละครับเพราะว่าอยากให้รู้ให้เข้าใจว่ารับส่งอะไรรับส่งอะไรตรงไหนอย่างไรจะได้เข้าใจนะครับที่จริงมันก็อาจจะดูเหมือนยุ่งยากแต่ที่จริงมันมันง่ายครับไม่ได้ยากอะไรอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ไหมนะครับเพราะว่าแต่โดยส่วนมากคนเราจะไม่เรียนรู้กันนะครับมักจะ คิดว่ามันยากแล้วก็คิดไปเองอาจอย่างเช่นนะ ประตูท้ายๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีรถนะครับเพราะว่ารถจะน้อยมากถ้าเกิดว่าจะนัดรับใครแล้ว มีที่จอดสะดวกก็คือให้พยายามมาประตูประตูท้ายๆเลยครับในประตูเก้าประตูสิบเนี่ยรถจะน้อยมากจะเห็นว่าไม่แทบจะไม่มีรถเลยนะครับ อันนี้คือคลิปก็จะมีจบแค่นี้นะครับเพราะว่ายาวไม่ได้คนจะไม่ค่อยอยากชมไม่ค่อยอยากดูกันในควรในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมินะครับอันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังทุกๆคนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรารับ ผู้โดยสารเสร็จแล้วรับคนที่เรานัดเสร็จแล้วก็ให้ ชิดไปทางขวาแล้วก็ออกไปได้เลยครับตามปกติตามเส้นที่เราจะไปทางไหนก็ไปตามที่เราพิกัดไปที่ไหนเราก็ไปตามนั้นเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังทุกๆคนขอบคุณครับ